ค่ะนะน้องกิ่งการนะคะก็จะมาในเพลงนะคะมั่นไม่มีมื้อแต่งนะคะของคุณเอมอภัสรานะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเอา
คนซาเบิดบาน ว่าไอ้มันกับน้องปีกาย สินสอดวาดไว้ทองสองบาทค่าดองครึ่งแสน รอนัดวันแต่งชาวบ้านคือต่อรอวันผูกแขน จนสองปีผ่านแล้วแฟน ยังหาวันแต่งงานบ่พอ ไอเปลี่ยนที่ท่า หรือว่าเงินบ่ทัน งานแต่งเป็นมันใจน้องวันเหมือนเปลี่ยนพอสอ พอหน้าผู้ใด ก็ทำไทยได้วันแล้วบ่ คิดหาคำตอบบ่พอได้แต่รอไอ มารวมทาง เพื่อนมันที่หลังเขาแต่งไปแล้วเลยคง อยากให้อายหู ว่าน้องอดสู้ใจจ้า หากยังบ่พร้อมใจบ่มักจักมันเฮ็ดหยัง น้องคือใครห่างห่างบ่สมหวังซ้ำยังใครนะ คนซาเบิดบาน ว่าน้องมันบ่มีมือแต่ง ผ่านหนาวเข้าแลงหามือแต่งบ่ได้เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบอกลาให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์ น้องถูกหลายคนตราหน้าให้ฉายา ว่าไม่ คา ดอง เพื่อนมันที่หลังเขาแต่งไปแล้วหลายคู่ อยากให้ไอายหู ว่าน้องอดสู้ใจ จ้า หากยังบ่พร้อมใจบ่มักจักมันเฮ็ดหยัง น้องคือไทยห่างห่าง บ่สมหวังสำยังขายนา คนซาเบิดบาน ว่าน้องมันบ่มีมือแต่ง ผ่านหนาวเข้าแลงหามือแต่งบ่ได้เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบอกลาให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์น้องถูกหลายคนตราหน้า ให้ฉายา ว่าไม่ คา ดอง
ครับจบลงแล้วครับจากการแสดงของคุณกิ่งการเพชรมนนะครับมันบ่มีมือแต่งนะครับของเอมอภัสราครับเป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ
ครับตื่นเต้นนะฮะก็ธรรมดาครับวันนี้นะครับก็จะให้ทางคณะกรรมการนะครับจะเรียนเชิญท่านกรรมการนะครับท่านท่านแรกนะครับได้ได้คอมเมนต์นะครับให้ให้ความคิดเห็นว่าการร้องเพลงของน้องการแสดงของน้องเป็นยังไงบ้างครับขอขอเชิญท่านกรรมการคุณสำรวยสิริรัตนพงศ์ครับ
ครับก็ <coughs> เป็นคนแรกเลยนะครับที่สมัครในงาน ก็อตทาเลนต์ครั้งที่สองนะครับมีความตั้งใจจริงสูงมากนะครับ ทั้งหมด สิบแปด สิบเก้า รายการนี้มาเป็นคนแรกนะครับก็ต้องเชมเชยนะครับว่ามีความกล้าหาญดีนะครับ สำหรับการร้องเพลงแล้วก็การเลือกเพลงนะครับเป็นเพลงที่ท่านได้ร้องได้ดีนะครับใน ในภาพรวมร้องได้ดีน้ำเสียงพลังเสียงนี่แข็งแกร่งดีนะครับแต่ก็จะมีบางท่อนนะครับที่ยังต้อง ไปออกทางนาสิกอยู่บ้างก็ก็ต้องไปปรับปรุงในอนาคตนะครับในภาพรวมผมถือว่าถือว่าผ่านนะครับผมถือว่าผ่าน
ขอบคุณท่านกรรมการครับ ครับ ก่อนก่อนที่เราจะ ดูว่ากรรมการแต่ละท่านจะให้ความเห็นเหมือนท่านศิริพงษ์หรือไม่ครับตอนนี้เรามีคณะกรรมการมาเพิ่มอีกหนึ่งท่านนะครับเดินทางมาถึงนะครับขอให้คุณหมอแนะนำนะครับท่านท่านกรรมการ
ค่ะก็ขอแนะนำท่านคณะกรรมการนะคะท่านที่เจ็ดนะคะท่านสิริรัตน์คำภูแก้วนะคะท่านเป็นภริยาท่านนายอำเภอโนนสังนะคะ ค่ะนะคะท่านเป็นคณะกรรมการทั้งหมดนะคะตอนนี้เจ็ดท่านนะคะที่จะให้คำตัดสินกับเรากับเราในวันนี้นะคะค่ะขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการท่านต่อไปค่ะท่านอาจารย์ดรณัฐพงศ์ค่ะ คอมเมนต์คนเดียวนะคะ
ครับเราเราจะคอมเมนต์คนละคนนะครับไม่เป็นไรครับเราจะคอมเมนต์หนึ่งท่านต่อหนึ่งคนนะครับหลังจากที่ท่านแรกคอมเมนต์เสร็จแล้วเนี่ยกรรมการทุกท่านก็จะดูนะครับเราก็จะยกป้ายพร้อมกันว่า
อ๋อคอมเมนต์คนละคนค่ะ
ผู้ที่ขึ้นมาแสดงเนี่ยจะผ่านหรือไม่ผ่านครับณบัดนี้นะครับผมเชื่อว่ากรรมการทุกท่านมีคำตอบในใจแล้วนะครับเราจะดูนะครับว่าการแสดงของน้องกิ่งการนะครับคนแรกที่แสดงผ่านหรือไม่ผ่านณบัดนี้เรียนเชิญครับ โอ้โหครับทุกท่านนะครับให้ผ่านนะครับหนึ่ง
ค่ะ
สอง สามนะครับสี่ ห้า หกนะครับเจ็ดนะครับทุกท่านนะครับให้ผ่านนะครับยินดีด้วยกับน้องกิ่งการครับไปพักผ่อนรอนะครับ
ค่ะนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านแรกนะคะ